สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับพรานหมีกับช่องพรานหมีล้นแหลกครับพี่น้อง ก็พามาหาผึ้งเหมือนเช่นเคยนะครับผมวันนี้ มากับพรานเต้ยแหละครับผมให้พรานเต้ยเดินล่วงหน้าไปรออยู่กับต้นแล้วครับ เดี๋ยวผึ้งไปรังนึงครับผมตั้งแต่วานตอนเย็น ผมไม่ได้ขึ้นนะครับ ต้นเชียงสูงครับผม รังก็งามเลยครับพี่น้อง ผมก็ได้ยามากำนึงมาทำโคกตัดช่วงนี้ใช้ครบยาครับผม ใบไม้ร่วงเยอะ ระวังฟืนระวังไฟครับ อันตรายครับผม เผื่อไฟร่วงไฟอะไร โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราไปชมผึ้งกันเลยครับ ว่าจะงามอย่างที่ผมว่าไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันบนต้นได้อีกทีหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับผม ครับผมพี่น้อง นู่นนะครับพรานเตยอยู่ใต้ต้น ผึ้งก็อยู่นู่นครับนู่นครับ สูงนะครับผม ยังไม่ได้ผมผมจะซูมให้ดูนะครับเด้อ นะครับ นะครับ รังผึ้งอยู่นู่นครับมันยอด โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้พรานเตยตีทอยรอใต้ต้นครับ นี่ครับผม ตีใหญ่แล้ววะเสียงว่าปิ้งปิ้งปิ้งอ่า นี่ครับต้นก็สูงแล้วนะครับผม ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปช่วยพรานเตยก่อนนะครับเราพบกันอีกทีบนต้นครับผมอีกสักครู่นะครับ อ้าว คือจะชักกูใหญ่ไว้เถอะล่ะ
เออ
ครับผมพี่น้องก็ตอนนี้ก็ถึงงามแล้วครับ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับอีกประมาณสิบตัว แต่คงไม่ได้ตีถึงงั้นนะครับ อืมครับผึ้ง แต่ผึ้งก็เริ่มลงแล้วครับผม ครับผมยังไงผมขอตัวขึ้นไปช่วยพรานเต้ยกันนะครับ เดี๋ยวไปพบกันบนต้นอีกทีครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีที่ตั้งกล้องไหมนะครับกิ่งไม่ค่อยเอื้ออำนวยเลยครับผม
นี่ครับผม อ่ะ พรานหมีนะครับ กำลังจะบรรจงตัดนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่า มุมมันหายากครับ
ขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องท่านชัย มาชมกันเลยครับ อาจจะย้อนแสงนะครับผม
นี่แหละครับเก็บมือก่อนครับ เอาแล้วครับ เป็นชุด
ขาวอยู่นะครับผม
หลังใหญ่นะครับ นี่ครับผม น้ำ
ไม่น่ามีนั่นน่ะ
น้ามีนะครับเลยนะ เดือนสิบแล้วครับสิบห้าโลครับหัวนี้ ใหญ่จริงๆ
เพื่อความปลอดภัยครับผม
กิ่ง ต้นเต็งนะครับ หรือเปล่าต้นเต็งหรือพวงเนี่ย
จริง
ต้นเต็งนะครับผม
น้ำหนักผมก็ประมาณ เก้าสิบกว่าครับพี่น้อง ตันครับ อาจจะแคบช้านิดหน่อยนะครับผมไม่ใช่มืออาชีพครับ ผ่านมือใหม่ครับเพิ่งหัด <laughs> ลองชมกันเลยครับพี่น้อง
มาแล้วสวนมือเก็บมือก่อนครับ
การหนุนบอกเก็บมือก่อนครับอาจจะเมื่อยหน่อยด้วยครับพานเพราะไม่มีที่ตั้งกล้องครับพี่น้องอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ
อู้น้ำสวยครับนั่นนะ
ทำการแอสโมทีฟก่อนครับ
เดี๋ยวไอที่อัดกล้องนี่คือที่มันจะเป็นสีขาวจุดขาวจุดแดงข้างในใช่ไหม
ใช่
อ่าถ้ามันเป็นแดงหมดเลยคือยังไม่อัดใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค แหมหลังครับ ยังไม่เต็มนะครับเนี่ย ไว้ไม่ได้ครับสูงขนาดนี้ต้องเอาก่อนครับ
กินแล้วลงไม่ได้ครับ
<laughs>
ตามตามเขาคือ นี่ยังสูง
สูงครับนู่นครับมองเห็นทุกอย่าง อุ้ยขาสั่น หมงไปเลยควันลูกพี่ โอ้โหลมครับโอ้โห แหมลม
โอ้ยลมครับพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวรอลมก่อนช่างเอ้ย เออลมนิ่งก่อน โอ้ยผม
อันนี้เนาะ
อ่ะเออนั่นแหละ มาแล้วครับหนึ่งชิ้นครับโอ้โหงามงาม
ครับ
ชิ้นงามงามชิ้นใหญ่ๆครับ
โอ้ยตอดมือ
เอาละครับมหกรรมเริ่มละเลงแล้วครับผม <laughs> ไอ้ทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเป็นเรื่องธรรมดาครับ ต้อง save ตัวเองซะหน่อย ไม่ได้ลีลานะครับผม
ย่างก็ข้อย่างครับพี่น้องเอ้ยข้อเชือก
เอาสองลูกมาลูกพี่ <laughs> เจ็บมือเจ็บมือ
ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย
อ่ะมัดไปก่อน กิ่งไม้อะไรแขวนก็ไม่มี โอ้
ถึงกระโตด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอลมก่อนช่าง ลมแรงโพด
ลมแรงนั่นน่ะ
ลมแรงโพด โอ้เดี๋ยวบินสวนมือเก็บมือก่อนครับ <laughs> ดูลมครับ โอ้โหลมแรง โอ้ย นี่ครับสวยๆแล้วครับอันที่สองครับ
ไม่ตะกร้าครับพี่น้องเอาไปลงไปก่อนเดี๋ยวจะเสียของ <laughs> เชียงใหญ่ครับ ยังไม่เต็มยังนักเปี้ยเลย
มีไว้อีกสามวันครับ
โอ้ถึง
ลังนี่ไม่ต่ำกว่าห้าโลครับเนี่ย
โมไซค์ดีๆเลยครับถึงแล้ว
แต่ ไหวไม่ได้ครับ หายครับ บ้านผมคนหาเยอะครับเราก็ไม่อยากว่าเขา เอาละครับไปพันกันลง
เกือบพันกันแล้ว
เอาละ โอ้ยลมกันแรงอยู่พอเอ้ยโยกไปโยกมาอยู่
สูงไม่สูงด้วยเชือกครับเนี่ย ยี่สิบห้าเมตรนะครับเส้นเนี่ย บ้านผมก็ถือว่าสูงนะครับก็อื่นเขาอาจจะสูงกว่าผมแหละ ยี่สิบห้าเมตร เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ
เอาขอชมน้ำหน่อยครับลูกพี่ครับ
เดี๋ยว ตาจริงก่อนครับพี่น้องเลย โอ้ย
เก็บมือก่อนครับจังหวะนี้ เก็บมือครับ สวนมาแล้ว
ไหวสิบวันนะครับนี่เนี่ย เจ็ดแปดโลถึง พอถึงบ้านผมกำลังเริ่มใส่น้ำ
นับทำไมครับลูกพี่ นับครบเนี่ย
เอาไว้ไหม
อย่าโยนทิ้งเอาไว้ลงแขวนไว้ก็ไม่นั่นแหละ ฮะ ต้องโยนนับ
นี่ทำหัวน้องเอ้ยดูมันทำทำอะไรเนี่ย
แน่แน่แน่อย่าอย่านะเจ็บนะ
ต่อต่อ บอกยอมแล้วแกขึ้นมาจากนานนี่ฉันยอมแล้ว ถึงไหม
ไปอีกนิดหน่อย
ยัง
ถึงแล้ว อีกขี้มันเยอะอยู่เลยช่าง
โอ้
มีหน้าไหมน่ะ
มีอยู่ครับสักกิโลนะ ไปไปไปครับไป ออกมา ได้ครับน้องกิโลนึง
นี่
โอเคครับผมพี่น้องผมขออนุญาต จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับผมกับพานเต้ยขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ